ครับอืม เนี่ยคนป่าครับโอ้ย เข้าป่า อันนี้เขาเรียกเขาเรียกทำข้าวแห้งครับ
เดี๋ยวลองเอาช้อนมาชิมไหม
ฮะช้อนแน่ช้อนอยู่ค่ะ
ช้อนเจ้าอ่ะช้อนชิมไหม
อ้าวเหรอ นี่ครับ ปรุงข้าวแห้งนะครับเนี่ย โอ้ยน่ากินจริงๆเลยอ่ะ อร่อยนะเนี่ย โอ้
ทำไปป่ะ
เดี๋ยวยังไม่ได้ชิมเลย ไหม พอพอพอ ทำดูพ่อครัวสุดหล่อครับ พิถีพิถันมากเลย ครับเขา
มึงไม่ต้องเอากูลงอะไรเลยเนี่ย
ดูนะสิ มีการสั่งห้ามอย่าเอากูไปลงนะดูก็พูดสิ <laughs> YouTube
ไม่ต้องหรอกไอ้เหี้ยไม่อยากดัง
นี่ไม่ทันแล้ว นี่เลยนะครับ วิถีชีวิตคนป่านะครับ ทำงานอยู่กับป่าลาดตระเวนนะครับเชิงคุณภาพครับสามารถพาพาเที่ยว ไม่ใช่พาโท เราดูใกล้ๆครับน่ารับประทานมากนะครับ
รสชาติใช้ได้นะ
ใช่ได้อร่อย เดี๋ยวทำเลยเสร็จแล้วเราเก็บขยะเผาเลยนะ โอเค ดูครับ หนุ่มรอนะครับหนุ่มรอ
ต่อโอเค
สุดยอดโอเคจบ มา